ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน
ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายและสีทางพาอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ
นัตตี้ วาดรูปอะไรอยู่หรอเราวาดรูปบ้านเสร็จแล้วนะ มาแลกกันดูไหม นี่บ้านของเราปัญญาสวยไหมล่ะ
สวยสวยสวยดูของเราบ้างดิ
อุ้ย เดี๋ยวเราหยิบให้ อ่ะ โห นี่นัตตี้วาดภูเขาหรือแม่น้ำเนี่ยทำไมสีเขียวเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วเมฆก็เป็นสีเขียวต้นไม้ก็เป็นสีฟ้า
จริงด้วย
อ้าว นี่ไม่ใช่ดินสอสีฟ้าหรอกเหรอ
ไม่ใช่ นี่มันสีเขียว
อืม
พุ่มไม้สีฟ้าแต่แม่น้ำสีเขียว
สีฟ้าใกล้หมดหรือเปล่านัตตี้
อืมไม่น่าใช่นะ ที่นัตตี้ทำหล่นเมื่อกี้ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยเนี่ยสีฟ้า
แหม
เราก็แค่อยากวาดรูปแปลกๆดูบ้างอะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
สนใจเลยใช่ไหมได้ผลด้วยอะ
ใช้จินตนาการเยอะๆ เหมือนที่คุณครูบอกใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องนะคะ เราว่าที่นัตตี้ระบายสีผิดเป็นเพราะมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่านัตตี้ก็สายตาสั้นมาตั้งนานแล้วนะ มันก็ใช่แหละ แต่ขิงไม่สังเกตเลยเหรอว่าช่วงนี้ครูฟ้าจัดที่นั่งให้นัตตี้อยู่ด้านหน้าตลอดเลยจะได้เห็นกระดานชัดๆและอย่างหนึ่งนะ เมื่อวันก่อนเราก็ขอยืมยางลบของนัตตี้แต่นัตตี้ก็ส่งมาให้เราผิดเป็นดินสอ
งั้นนัตตี้อาจจะไม่มีผลงานร่วมแสดงในวันงานโรงเรียนที่จะถึงนะ เมื่อวานอะเราปรึกษากับครูฟ้ามาแล้ว
จริงด้วย ถ้าไม่มีนัตตี้นะก็คงจะแย่เลยเพราะนัตตี้วาดรูปเก่งที่สุดในชั้นแล้วอะ
จริงด้วย สวัสดีค่ะครูฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ขิงมาปรึกษาครูเรื่องของนัตตี้ ครูว่าถึงเวลาที่ครูจะต้องบอกความจริงกับพวกเราสักที คือตอนนี้ นัตตี้เขามองเห็นได้แค่บางส่วน แต่ยังสามารถเรียนร่วมกับพวกเราได้เหมือนเดิมเลยนะ และที่ครูไม่บอกเราเนี่ยเพราะไม่อยากให้นัตตี้เขารู้สึกแปลกแยก แต่ครูว่าตอนนี้ก็คงปิดไม่มิดแล้วแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นัตตี้ก็อาจจะไม่มีผลงานศิลปะร่วมกับพวกเราในวันครบรอบ 15 ปีของโรงเรียนนะสิคะ
นั่นน่ะสิ ขิงกับอาสมาช่วยครูคิดหน่อยสิว่าเราจะช่วยนัตตี้ได้ยังไง
ตอนนี้หนูยังนึกไม่ออกค่ะ แต่ถ้าต้องวาดรูปแล้วมองไม่เห็น คงแยกไม่ออกว่าสีไหนเป็นสีไหน เหมือนที่นัตตี้ต้องเพ่งดูดินสอสีใกล้ๆ
ตอนนั้นน่ะนัตตี้อ่ะก้มลงจนน่าจะชิดโต๊ะอยู่แล้วยังสงสัยอยู่เลยว่าทำไมนัตตี้ต้องดมดินสอสี
ไม่ได้โดนหรอกอาสมาดินสอสีเนี่ยก็กลิ่นเหมือนกันหมดไม่ใช่ขนมซะหน่อยจะได้มีกลิ่นต่างกัน
จริงด้วย จะช่วยนัตตี้ยังไง
เดี๋ยวนะ ไอเดียเนี้ยดีมากๆเลยถ้าเราสามารถแยกความแตกต่างของสีได้ด้วยกลิ่น แล้วนัตตี้ก็จะสามารถวาดรูปได้
หนูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะว่าสีจะมีกลิ่นได้ แล้วเราจะไปหาสีแบบนั้นที่ไหนล่ะ
ครูว่านะ เดี๋ยวเราคงจะต้องลองเอากลิ่นมาผสมลงไปในสี คงจะต้องลองดูก่อนนะว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
หนูเคยเห็นแต่กลิ่นผสมอาหาร เวลาแม่หนึ่งเนี่ยทำวุ้นสตรอเบอรี่ให้ก็ผสมกลิ่นนี้ลงไป หอมหอมมีหลายกลิ่นด้วยนะคะ มีทั้งกลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิ้ลกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นช็อกโกแลต โหแล้วก็มีอีกหลายกลิ่นเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยนะจะลองเอากลิ่นผสมอาหารมาผสมลงไปในสี แล้วเรามาลองซ้อมกันก่อนว่าสามารถใช้ได้ไหมโอเค
งั้นแบบนี้เราบอกนัตตี้เลยได้ไหมคะ
แน่นอนเราจะต้องบอกนัตตี้แต่ก่อนจะบอกเนี่ยนะเดี๋ยวพวกเราจะลองมาซ้อมกันดูก่อนว่าสามารถใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้น แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะได้ผลงานบางส่วนมาโชว์ในวันงานแล้วก็จะจัดเวิร์กช็อปให้เพื่อนๆห้องอื่นเนี่ยได้ทดลองประสบการณ์การวาดรูปในแบบที่มองไม่เห็นด้วยโอเค
โอเคค่ะ
เย้มา high five กันหน่อย เย้ เอาเย้
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่เวิร์กช็อปสีสันในความมืดนะ เอาผ้าปิดตาไปได้เลยนะ สีแตงโมน่ารักมากเนี่ยเรามีกิจกรรมให้วาดรูปด้วยกันด้วยนะเชิญนั่งตรงนี้เลย วาดรูปอะไรหรอ อุปกรณ์ก็เหมือนในชั่วโมงศิลปะ ไม่เห็นต้องเวิร์กช็อปเลย และที่บอกว่าสีสันในความมืดแปลว่าอะไร เดี๋ยวก็รู้แต่เรารับรองได้เลยว่า การวาดรูปในครั้งนี้ไม่เหมือนการวาดรูปธรรมดาทั่วไปอย่างแน่นอน ใช่ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะ อุปกรณ์น่ะเรามีให้ทั้งหมดแล้ว มีทั้งกระดาษพู่กันและก็สีต่างๆบนโต๊ะ งั้นแต่ละคนเตรียมผ้าปิดตาแล้วก็นั่งลงได้เลยนะ นี่ฉันนั่งเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะ ว่าเราจะปิดตาวาดรูปกันใครจะทำได้
แปลว่าภาพที่โชว์พวกนี้เกิดจากการปิดตาวาดภาพเหมือนกันงั้นเหรอน้าไม่เชื่อหรอก
ถ้างั้นต้องลองทำเวิร์กช็อปดูก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ
ใช่ ถ้าเป็นการวาดรูปธรรมดาเนี่ย พวกเราจะเอามาโชว์ในวันงานครบรอบ 15 ปีของโรงเรียนทำไม มันธรรมดาเกินไป
ลองดูนะ เดี๋ยวนัตตี้จะอธิบายให้ฟัง
คราวนี้เพื่อนๆ หยิบสีแต่ละสีขึ้นมาดม แล้วบอกเราหน่อยว่ารู้สึกยังไง
สีเหลืองกลิ่นมะนาวชัดเลย
นี่มันกลิ่นสตรอเบอรี่นี่นาหอมจังเลย
สีส้มนี่กลิ่นส้ม
ใช่แล้วและสีน้ำตาลก็กลิ่นช็อกโกแลต สีม่วงก็กลิ่นบลูเบอร์รี่ เราใช้กลิ่นผสมอาหาร มาทำให้สีแต่ละสีมีกลิ่นเฉพาะตัวไงล่ะ เอาล่ะนะ ทีนี้เพื่อนๆคาดผ้าปิดตาได้เลย คาดไปพร้อมๆกับเราเลยนะ แล้วก็เราจะวาดรูปในความมืดกัน โดยอย่าลืมจดจำไว้ด้วยนะ ว่าสีอะไรมีกลิ่นอะไร ถ้าพร้อมแล้วลงมือวาดได้เลยนะ
ละเลงได้ตามจินตนาการเลยนะ แต่อย่าเผลอกินเข้าไปล่ะ
ดูเพื่อนๆสิ ไปสนุกกับเพื่อนๆเร็วไปแล้ว
สวยมากเลยเนาะนัตตี้นี่ ว่าลูกจริงจริงเลย
คิง คิง โอ้เรียกตั้งหลายรอบไม่มากัน
โอ้นัตตี้สุดยอดไปเลยนะ
ใช่ใช่ภาพวาดของนัตตี้อ่ะได้รับรางวัลความคิดสร้างสรรค์ครูเอาไปติดที่บอร์ดกลางของโรงเรียนด้วยอ่ะ
เราเห็นแล้ว
แถมผอ.เดลก็ยังชมพวกเราใหญ่เลยว่าสังสรรค์มาก
แต่เราว่าคำชมทุกๆคำชมอ่ะเป็นของพวกเราทุกคนนะ เรารู้นะว่างานนิทรรศการโชว์ภาพวาดที่ห้องเราจะจัดแสดงในวันงานครบรอบ 15 ปีของโรงเรียนไม่มีกิจกรรมสีสันในความมืดหรอกนี่คงเป็นฝีมือของพวกเธออีกแล้วใช่ไหมแก๊งนักสืบสายรุ้ง ใช่ไหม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 
อะไร ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะ ที่พยายามช่วยเราอะ ตอนนี้ทุกๆคนรู้แล้วว่าสายตาเรามองเห็นได้ไม่ค่อยดีเหมือนเดิมแต่เราจะพยายามให้เต็มที่นะ
สู้ๆนะนัตตี้แต่ถ้าเกิดว่า จำสีผิดอะเรียกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราจะเป็นคนช่วยบอกให้เอง